ไปเลยทำเงินเด้อตายแน่เลยอย่างนี้ เกลื่อนต้น
พาไม่ต้องถึงกลางเดือนต้นเดือนพฤษภาตัดได้เลยเนี่ย
อ่า ตัดได้
ก็บอกมันไม่ห่างกัน
โอ้โหเกลื่อนโคนเลยครับ ต้นเดียว อืม
ตัดเขาสดนะ
แล้วขายปีนี้ขายแล้วทำจมูกทำนมหรือเปล่านะ
มาล่องนี้แรงเหรอ
เอารถเข็นมาเข็นเลยช่างกิโล
เปล่านั่นแหละว่ามัน มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นน้ำหนักกำลังเลยนะมันไม่ค่อยมี
เอาต่อพอดีพออยู่ อดีตอบตชาติอะทำ
ลุงเวียงไง
ของเขามันรุ่นนี้เยอะมันก็ธรรมดาแล้ว
ทำข่าวแล้วก็
มันก็ต้องเจอเยอะแหละ
ทำ
ตายไปทำไม
ตายก็เมียโทรใหม่ไง
เกิดมาตั้งนานแล้วยังจะตายทำไม
ร้าน เฮ้ยกูได้ยินข่าวว่ามึงแต่งงานใหม่เหรอ
โอ้โหไม่แต่
หล่นมาอีกนะเว้ย
มากันเลยสิบห้าบาท
ได้อยู่สิบกว่าบาท
ปามก็ล่วงเป็นร้อย
สิบห้าบาทไอ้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 อะไร
สิบห้าบาทได้อยู่เนี่ย
ไอ้สิบห้าบาทไอ้
ที่สวนยังไม่ได้เดินดูเลยเห็นแม่เก็บ
เอ่อเอ่อ
เมื่อยขาเลย
เอาตาชาติต้องบอกเลยบ้านสาม
ไม่รู้มันจะมาอีก
เอ
เดี๋ยวมาซ้ำสองจะมาเก็บอีก
รุ่นนั้นมาก็ไปตั้งต้นเลย
ไอสวนหลังบ้านลุงเวียไม่ต่ำห้าตัน มาเก็บสวนลุงวีป้าแก้ว
เนี่ยเอาเอาแค่ซีกเนี่ยซีกกงหัวหัวอบตชาติ
มันกำลังกำลังขึ้นกำลังหนักเลย
ไม่มีเห็นมันเก็บไอ้การยาม
เฮ้ยก็แสดงมันไม่โดนล่องมันมาล่องนี้วะแล้ว
ผมหมูดำนะครับ ผมใช้ปุ๋ยหมูดำ.